ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ตอนนี้การติดฟิล์มที่กระจกด้านหน้ารถนะครับ สีก็จะอ่อนกว่าด้านข้างและด้านหลังนะครับ แต่การติดวิธีการติดนั้น ยุ่งยากกว่าตรงอื่นเลยครับ เพราะว่าเป็นจุดที่สำคัญแล้วก็เป็น กระจกที่ต้องโค้งเว้า เมื่อนำเอาฟิล์มมาทาบที่ด้านหน้านะครับของกระจก ก็ตัดตามรอยครับ ใช้ความร้อนไล่นะครับ เพื่อให้แผ่นฟิล์มนั้นได้แนบกับกระจก นะครับ ใช้ความร้อนเป็นตัวไล่นะครับ ให้ฟิล์มแนบกับกระจก หลังจากนั้นก็ใช้คัตเตอร์นะครับ ตัดไล่ตามรอย และถึงจะนำเอาฟิล์มนั้นไปติดที่ด้านในนะครับ เมื่อตัดฟิล์มเสร็จนะครับ ก็มาทำความสะอาดกระจกด้านในเพื่อพร้อมจะติดฟิล์มแล้วครับ ต้องทำความสะอาดให้ดีนะครับ ไม่ให้มีสิ่งแปลกปลอมติดกระจกอยู่เลยแม้แต่น้อย หลังจากทำความสะอาดกระจกเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใช้น้ำยาฉีด ให้ทั่วกระจกนะครับ แล้วนำฟิล์มนะครับที่ตัด ไว้นะครับ มาทาบนะครับ แล้วก็พ่นด้วยน้ำยา ให้ทั่วนะครับ แล้วก็นำเอาขึ้นทาบกระจก หลังจากนั้นก็ใช้เครื่องมือรีดน้ำนะครับ เพื่อที่จะให้ฟิล์มนั้นแนบกับตัวกระจก แล้วก็ค่อยๆรีดนะครับ รีดจนน้ำ นะครับ ออกจากกระจกนะครับ ระหว่างฟิล์มกับตัวกระจกให้หมดนะครับ หลังจากรีดน้ำในกระจกที่ฟิล์มในกระจกหน้าเรียบร้อยแล้วก็ทำความสะอาดกันแล้วครับ และหลังจากที่เจ้าหน้าที่ติดฟิล์มกรองแสงครบทุกด้านแล้วนะครับ กระจกหน้ากระจกหลังกระจกด้านข้าง นะครับ เก็บรายละเอียดเรียบร้อยรอบคัน นะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นการติดฟิล์มกรองแสง ครับ ยี่ห้อนี้ครับผม โซล่ากาด ต้องขอขอบคุณเจ้าหน้าที่จากบริษัทนะครับที่มาติดตั้งให้เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อย
ถ้าท่านสนใจที่จะติดฟิล์มกรองแสงใหม่นะครับ หรือซื้อรถใหม่ หรือจะเปลี่ยนฟิล์มกรองแสงจากรถ คันเก่าที่หมดสภาพแล้วก็มาที่ MOC ครับ ซอยเพชรเกษม 69 นะครับ แล้วเข้ามาอยู่ตรงข้ามกับ ปั๊มน้ำมันเอสโซนะครับ และพบกันในคลิปหน้านะครับ เสริมใจวัยเกษียณของป๋าดำรางบัว กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับป๋าดำด้วยนะครับ สวัสดีครับ